คิงบอลนะ
จุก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 
ครับ
ตีกี่โมงจ๊ะ
เขายังไม่มาเลยครับเหมือนน่าจะตีประมาณ3 ทุ่มอะครับ3 ทุ่มเป๊ะ
จ้าสู้ๆจ้า
พี่จุนมีแดงแล้วเหรอ
มีอะไรนะ
มีแดงแล้วเหรอคะ
มีแดงแดงคืออะไรครับอุปกรณ์อะไรครับแดงเนี่ย
แดงแล้วเนี่ยเด้าแก๊งนะคะ
โอ้ยพี่ไม่เด้าแก๊งครับเดี๋ยววันไหนเผื่อใจพี่แบบไม่มีสาวเอาพี่เดี๋ยวพี่ค่อยเด้าครับเดี๋ยววันนั้นดีกว่าครับ เดี๋ยววันนี้ยังไม่เด้าครับ
นี่ไงพี่เด้าแล้ว
ยังเลยครับ
พี่ใส่สูทแล้วเนี่ย
พุดดิ้งว่างหรือเปล่า
อะไรนะ
พุดดิ้งว่างหรือเปล่าพุดดิ้งว่างนะ
อ๋อไม่ค่ะไม่
จุ
พุดดิ้งว่างเรื่องอะไรครับ
ไอเอาว่าง
โอ้ไม่เอาแล้วครับผมก็แค่มาวัดผมไม่จีบผมไม่จีบอันนี้นะครับเครื่องบินแล้วครับ ให้เขาไปเจอคนดีๆนะครับให้ผม อยู่คนเดียวนะครับ
โอเคครับสู้
ผมไม่สามารถไปจีบ
วันนี้หน้าแดงปกติ หน้าแดงผิดปกติอ่ะ
ก็น่าจะแบบว่าอิ่มเอมความสุขครับ
โอเคโอเคเจอกันสู้ๆครับ โอชาโอชา
ครับผม
แล้วเราจะเอากำลังใจจากใครไหมตอนนี้เรามีสาวไหม
เมื่อกี้คนในรถมีใครชมผมปะ
มีคนชม
มีคนพูดผมมีคนชมผมว่าฟันติกเหล็กไม่เด็ดได้ไงใครพูดครับแววๆเมื่อกี้ได้ยิน
มั่วนะ
ที่ติดเหล็กไม่เด็ดได้ไงอ่ะเขาว่างี้เมื่อกี้
ละ อ๋อนึกว่ามีคนชมผม โหแววเปล่า
กันนะคะ
มามีถอดรองเท้าตำรวจนะมาคะพี่เจ
มาเยี่ยวข้างรถทำไมเนาะ
พี่เจน
ฮัลโหล
สวัสดีค่ะ
ชิบหายจริงๆไม่ใช่สุขาภิบาล
มาดูไฟเหรอ
มาทำข่าวเหรอคะพี่เจน
ใช่
เขาตีกันกี่ไฟอ่ะ
เห็นบอกว่าประมาณ5นะคะ
คือแม่งบอกเข้าห้องน้ำแล้วแม่ง
แต่ว่า น่าจะต้องรอไอ้นี่ก่อนค่ะเขาไม่แน่ใจว่าเขาพร้อมกันยัง ตามกำหนดการจริงๆต้องตีตอน สองทุ่มครึ่งค่ะแต่นี้เลยมาพักหนึ่งแล้ว
ถามกูไปถามใคร
การวิเจน
นี่ไงนี่ไง
ไม่รบกวนแล้ว
มาแล้วข้างหลัง
ทำงานอยู่หรือเปล่า
พี่เจน สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
แล้วใครนอนอยู่
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มันมีคนนอนอยู่ในรถเราด้วยนี่
ไม่ได้ยินไม่ได้ยินไม่ได้ยินไม่รู้เรื่อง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 ไม่ได้
นี่เราไปอยู่ฝั่งนึงฝั่งขวาขวานู่นน่ะนู่นน่ะเออนู่นน่ะเราก็ไปอยู่หลังตึกก่อน
โอ้ยแล้วมืดมืดอย่างเงี้ยมองไม่เห็นเลยตัวมองไม่เห็นเลย จริง
จริงแล้ว
แอบก่อนแอบก่อน
มองไม่เห็นจริง
แอบก่อนเนี่ย
เดี๋ยวโดนไล่เหรอ
โดนไล่โดนไล่ เรานี่เป็นคนที่ เขาคงไม่ตามเรามาถึง
มันทับคาเมล่าได้ป่ะที่เนี่ยที่มันถือกล้องใหญ่อ่ะ
ไม่ได้ ได้ไม่ได้ โอ้โหมองไม่เห็นเลย
นี่ไง stand เนี่ย stand แดงน่ะ
ไม่เห็น
บนเครื่องบินที่เขายืนก่อนตอนแรกอ่ะ ฝั่งนู้น
ไม่ให้เขาก็น่าจะไล่ปะ
เราแม่งดื้อว่ะ
จริง
รถสภาเอ้ยเราได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่ใช่
หน้าด้านเราหน้าด้านไว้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 เดี๋ยวไม่ออกเราไม่ออกเราไม่ออกเราไม่ออก
ตรงนี้ก็ได้กันหมด
ดิออกไปตรงนี้ดิออกตรงนี้ดิแหลกอ่ะเขาเดี๋ยวเขาก็ไล่ออกไปตรงนี้ดิ ไปนั่งไปเปิดจอดูบ้าง
ไปอะไรนะ
อะไรจอนะ
นะ
เอ้ย
เขาบอกให้เปิดจอดูมี
สีดอกไม้ที่บ้านอีกครั้ง
สภา
โอ้ยไม่เห็นไม่เห็น
ไอ้ดอกป้าไอ้ดอกป้าไอ้ดอกป้า
airdrop ก็ค่อย warp ตรงนี้แหละ
ดูก่อนดูเขาตีปุ๊บ
เฮ้ยมันหน่วงจริงนะอันเนี้ย
ห่วงเหรอ ทำไมกูอยู่ไกลแบบว่า ติมา recap story เอาได้นะครับ เอา
อะไรนะ
แสดงว่าเขาไม่ให้
story เอาหมายถึงว่าดูได้ใช่ไหม
ใช่ดูได้
โอเค
ดีกว่า
นี่นะ
เขาบอกให้เราออกเถอะแล้วก็ไป recap
เรายังไม่ได้รีของกันเลยไม่ใช่หรอ airdrop อ่ะ
จริง
ดูได้ใช่ไหมหนูจะได้ดูพี่ต๊อดท่านอ่ะ
baby
มีคนอยู่ดูดิ เฮ้ย ดูดิเราก็
มีของอยู่เดี๋ยวมีอยู่
พี่ต๊อดไม่โกหนูดูใครได้บ้างเนี่ย
เขาบอกให้ไปดูวาวามี เขาจะได้ไม่หน่วง
หยินดูใครได้บ้างเนี่ยพี่ต๊อดไม่โก
อ่ะไม่รู้ช่องอะไรด้วย
มีแต่เนี่ยมีพี่เฟรมโกอยู่ ดูใครได้บ้างอ่ะ
เนียนเนาะ สภาจะมาหาเราแล้ว ไม่เห็นไม่เห็น
พี่เปา ดูพี่เปา
ไม่เห็นอะไรทั้งสิ้น
ดูพี่เปา
ชนแล้ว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 เขาแล้วปิดไฟรถปะ
อ้าว SMD สู้สู้
ฮัลโหลครับอันนี้รบกวนออกจากสนามบินเลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเขาไปกันไม่ได้นะครับรบกวนด้วยนะ คนด้านบนด้วยนะ
โอเคค่ะ
ฮัลโหลครับ
ดูอะไรแล้วในเมือง
ดูพี่เปาอ่ะดูพี่เปา
เข้าไปแก้ไปเข้าไปแก้ไปนั่นแหละให้มันตายแคสกันหมดอย่างนั้นแหละแคสกันหมดให้มันแคสกันหมดเลยอย่างนั้นถูกต้อง แคสกันหมด
มาตู้
ตายหลัง แล้วมาตู้เอาแคสจริงนะคะมีอย่างนั้นแคสนะคะ
ตายหลังได้ไงวะ
ทหารไปหา
เล็กเล็ก
เกินไปเอาเพื่อนด้วย
กลับเล่นกลางเลยกลับเล่นกลางเลยเพื่อนกลับเล่นกลางเลยหมดแล้ว
โอ้
หวยที่กระจอกไอ้น้อง
โอ้พี่เปายังหล่อ
เชิงไอ้เหี้ย
เอ้ย
มอม
โอ้ต้นไฟเป็นยังไงเนี่ยไม่ได้ดูเลยอ่ะฮัลโหล
มีของไหมไปเบลแล้วค่อยมาปะนะ
นี่หมดว่ะ
อ้าว ฮิโรชิเกินเหรอ
ก่อนละ50ตัว
แล้วก็เข้าไปอย่างนี้แหละแบ๊ว
เฮ้ย
สู้เขาพี่หัวแดงถ้าพี่เก็บตรงนี้ได้พี่ชุบเพื่อนหลังบ้านหมดเลย
ไม่ได้โกรธอะไร
น่าจะยากเพราะว่าเขามา
เรื่องขวาบ้านเราเรื่องขวาบ้านเราเรื่องขวา
พี่ต๊อด
สวยสวยต่อสวย
พี่ต๊อดสู้เขาพี่ต๊อดป๋าพี่ต๊อดสู้เขาฮึบพี่ต๊อดทำได้สวยสวยจัดไม้ออกจัด
ไปไหนอะ
สวยมาก
ฮัลโหล
อุ้ยเอาดีพี่ต๊อดเก็บหมดเลยหลังบ้านอ่ะพี่ต๊อดเก็บหมดเลย
มายัดดิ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 
มาพี่รวยมา
เปาทำไรเปาเฮ้ยทำไรเปาไหวเปล่าไอ้เปามึงไหวเปล่าไอ้ควายไอ้เหี้ยขยะไอ้เหี้ย
ต้องด่ากันขนาดนั้นเลยเหรอวะ
โหเดี๋ยวอันนี้ story แบบไม่ใช่ story กระชับมิตรหรออุ้ยทำไม
เล่นน้อยควายอย่างนานอ่ะไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเป่าก็ล้มแล้วไอ้ควายแก๊งไหนกันจ่อไอ้เหี้ยเป่าก็ล้มแล้ว
อันนี้ไม่ใช่กระชับมิตรหรอ
ไอ้กี่คนในน้องไอ้ต๊อด
ไม่น่าใช่กระชับมิตรปะ
ไม่ใช่เดี๋ยวนี้ไข่อภิชาติมาปักนะพี่ไข่แต่อภิชาติปาพี่ชาย
ใต้ตีนกูทุกเจน
อิสมีป่าป้าอิสมีป่าป้าเฮ้ยออกแล้วครับคุณตำรวจ
อันนี้ตอนอันนี้เรื่อง story เป็นยังไงกันเนี่ยไม่รู้อ่ะ
อะไรวะเฮ้ย
อุ้ยแต่ทำไมเขาด่าพี่เปาขนาดนั้นน่ะโอ้ take care พี่เปานะคะไม่น่าเขาไม่น่ามีแผลมาก่อนปะทำไมด่ากันขนาดนั้น
พี่แคทพี่คิดมาถ่ายรูปพี่แคทพี่คิด
ไม่มันคือ story กระชากเอ้ยกระชากกระชากกระชากมันคือ story กระชับมิตรหรอ
บ้านออลินอยู่ไหนกันอ่ะ
ในใจไม่เคยมีผู้ใด
มันใช้ได้เหรอเนี่ย
จะได้
พี่อาโบไปเช็คชื่อ